สอนรับทรงผมง่ายๆศูนย์ Robux มีจำนวนจำกัด Bayside High School ขอบคุณ fan art น่ารักน่ารักจากน้อง ซี เอ็น เอ็ม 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 ไอ โอ ด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ทำในเซิร์ฟส่วนตัวนะคะ สำหรับการสร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว ให้ทุกคนเลื่อนลงมาทางด้านล่าง กดที่คำว่าเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นกดที่สร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว สำหรับแบบนี้จะไม่เสีย Robux ให้ทุกคนใส่ชื่อและกดยืนยันได้เลยค่ะ จากนั้นให้กดเข้าไปได้เลยนะคะ เงื่อนไขของการรับทรงผมนี้คือเราจะต้องทำ quest ให้ครบทั้งสี่ quest หนึ่ง ชนะการแข่งวิ่งหลบหลีก สอง สำเร็จคลาสเรียนแต่งหน้า สาม เสิร์ฟสินค้าให้ครบ ยี่สิบ ชิ้น สี่ ค้นหาขวดกาวให้ครบ เรานะคะก็จะเรียงการทำ quest ตามความสะดวกนะ ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการเลยนะคะ quest แรก หาขวดกาวให้ครบ ให้เราเดินมาคุยกับคุณขวดกาวยักษ์ตรงนี้ จากนั้นนะคะให้ทุกคนเดินหาได้เลยค่ะ เมื่อเจอแล้วนะคะ ให้เราเหยียบมันแบบนี้ หาไปเรื่อยๆเลยนะคะ มันจะมีสีชมพูจิ๋วๆนะคะ ขึ้นเป็น guideline ให้เราว่ามีขวดกาวอยู่ตรงไหนบ้าง เมื่อทุกคนหาขวดกาวครบแล้วให้กลับมาหาพี่ขวดกาวยักษ์และกดคุยกับเขา เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ quest ต่อไปเสิร์ฟสินค้าครบ ยี่สิบ ชิ้น ให้เรานะคะมาที่โรงอาหาร มายืนที่ตรงนี้ สำหรับ quest นี้นะคะ เราจะให้เสิร์ฟของที่ลูกค้าต้องการให้ถูกต้องนะ เราแค่ต้องดูนะคะว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วกดที่ของชิ้นนั้น จากนั้นก็กดเสิร์ฟ ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนครบ ยี่สิบ ชิ้น ในเวลาที่กำหนด เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า quest ที่สาม ให้ทุกคนเดินตามเรามาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้กดคุยกับคุณขวดกาวตรงนี้ ทุกคนนะคะ แค่ต้องกดกระโดดเมื่อเข้าใกล้สิ่งกีดขวาง จนวนครบสนามทั้งสามรอบ และรอจนกว่าเขาจะเด้งเราออกมา เท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับ quest สุดท้าย Make Up Class ให้เราขึ้นมารอที่ห้องเรียนแต่งหน้า จากนั้นนะคะให้นั่งที่เก้าอี้แล้วรอจนกว่าคลาส Make Up จะมาถึง และก็แต่งหน้าให้คุณได้เลยค่ะ เมื่อหมดเวลานะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ และกดรับด้วยการกดที่ตัว อี ได้เลยค่ะ หากทุกคนกดแล้วไม่ได้นะคะ ให้กดย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ได้อีกก็แปลว่าของหมดค่ะ ถ้าของหมดนะคะ ทุกคนจะต้องรอ restock นะ ของนะคะจะ restock ทุกตีสามครั้งละ เจ็ดร้อย ชิ้นนะ เมื่อมัน restock นะคะ เราจะต้องทำ quest ทั้งหมดนี้ใหม่ แปลว่ามีแค่ เจ็ดร้อย คนแรกที่ทำ quest เสร็จภายในวันนั้นๆเท่านั้นนะ ที่จะได้ของไป ใครที่ไม่ทันนะคะ ก็รอทำในวันใหม่นะ ใครเร็วใครได้นะคะสำหรับของชิ้นนี้ สวรรค์ของหมีแพนด้าชัดๆ สำหรับผมทรงนี้นะคะ ก็จะมีประมาณ เก้าพัน ชิ้นนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ สี่พันสามร้อย ชิ้นเท่านั้น ใครที่อยากได้นะคะ ต้องรีบแล้วจ้า สวัสดีนะคะ